อันนี้เสื้อเนี่ยสั่งร้านใครเนี่ย
สั่งมาจากในเพจครับ
อ๋อตัวเท่าไหร่
ตัว350นี่
ใครเขาขายเจ้าของ
น่าจะเป็น เพจทางใต้ครับ
อ๋อ แต่เขามีช่องมีอะไรไหม
มีช่อง TikTok อยู่ครับ
TikTok
เป็นคนขับแมคโครเหมือนกันครับแต่ขับคอยาว
อ๋อ พี่ว่าจะทำไม่ทำ
ทำผมว่าใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ผมว่าซื้อเยอะอยู่กัน
อืม ขนาดเรานั่นเนาะ สวยดี
เป็นทำแบบไอ้นี่ก็ได้ pre-order พี่แบบใครสั่งกี่คนเราก็นับรอบแล้วก็ค่อยทำครบจำนวนเราก็สั่งเงี้ย
แล้วก็ อ๋อ
10 ตัว20 ตัวเงี้ย
ในจันทร์ไม่รู้ร้านไหนทำ
ส่วนมากมันก็หลายร้านเหมือนกันนะพี่ในพวกในเฟซเงี้ยเราก็ ค่อยลองหาดูร้านที่มันถูกๆแล้วเราค่อย
เดี๋ยวนี้เขาชอบเสื้อแบบไหนแบบว่าเป็นผ้าธรรมดาเสื้อยืดธรรมดาหรือว่า
เอาแบบ ส่วนมากผมเห็นที่เขาทำกันเยอะๆจะเป็นเนื้อผ้าแบบเสื้อกีฬาพี่เป็นผ้าลื่นๆมันๆถ้าเป็นเนื้อผ้าอย่างนั้นผมว่ามันไม่ค่อยสวยเป็นจะเป็นขน
เสื้อ อ๋อ เหรอ
เนื้อผ้าแบบผ้ายืดเงี้ยนะ
ยืดอะนะเสื้อยืดอะ
ครับ ครับ ส่วนมากเขาจะทำเป็นแบบเสื้อกีฬา
กีฬานะมันใส่วัยรุ่นชอบ
ครับ ใส่แล้วมันสบายดี
เด็กวัยรุ่นชอบแล้วเนี่ย
ใช่ครับมันใส่แล้วมันเงาเงามองแล้วมันสวยนะผมว่า
อืม อันนี้เขาส่งมาให้เลย
ใช่ครับ
350
350เรามีค่าส่งรวมแยกอีกครับ
เหรอค่าส่งเท่าไหร่
ค่าส่งรวมๆมัน600-700กว่าบาทนะครับ
700เลยเหรอ
ผมซื้อมาสองตัวครับ
อ๋อ
สองตัวมัน700ฝ่าครับ ค่าส่งน่าจะ50-60ประมาณนั้น
อืม ถ้าพี่ทำก็พี่ก็เอาแค่ต้นทุนคืนนะเนี่ย
ครับ บวกกำไร
<laughs> เออนิดหนึ่ง
นิดหน่อย พอเราอยู่ได้เป็นค่าน้ำมันค่ากับข้าว
ไม่ส่วนมากไม่อยากได้กำไรเท่าไหร่เพราะว่าเราอยากให้เห็น มีชื่อช่องเราเงี้ยให้ FC ให้น้องๆเงี้ย ชื่นชอบ เร็วกันนะเนี่ย
เร็ว
ทำไมขับเองรู้สึกช้าจัง
พอนั่งมองผมว่ามันเร็ว
เออนางมองเร็วจริงๆเนี่ย ทำไมขับเองรู้สึกช้า
<laughs> เหมือนว่าเราชิน
ชินหรือเปล่า
มือเราแบบจะไปอย่างเดียว
เออ จะไปเร็วอ่ะรถอ่ะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ